เขาจะมีขาประจำของเขาที่มารับ เช่นแบบ อ่า วันเนี้ย วันพระเนี้ยที่จะถึงเนี้ย ก็คือเขาต้องการสมมติหมื่นต้นอย่างเงี้ย
อืม
แม่ค้าคนกลางที่รับจากเราไปก็มีหน้าที่ไปหาจากลูกขายอย่างเราอย่างเงี้ย เออว่าแบบเออเออขอสองพันนะ
อืม อืม
วันพระเนี้ย คนนี้เอาสองพันคนนี้พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งเขาต้องหาได้หมื่นต้นเพื่อไปส่งให้ขาเขาที่ตลาดค่ะ
ก็แสดงว่าถัวเฉลี่ยต่อเดือนนี่จะได้ประมาณ รายได้ประมาณเท่าไรคะพี่?
ได้ประมาณหกพันนะคะของที่นี่
โอ้โฮ เยอะอยู่นะ
คือไม่รวมกับที่อื่นนะ ไม่เกี่ยวเพราะว่า
อา ๆ ๆ
คือมันแล้วแต่ขาของเราอะ อย่างเมื่อก่อนเราเก็บวันละยี่สิบห้าโลแน่นอนเราต้องได้เยอะกว่าหกแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราลดลงเนื่องจากว่ามันไม่มีใบ
อาๆ อืม อืม ไม่มีน้ำ
อันนี้ที่ที่เห็นเห็นว่าไม่มียังไงวะมันก็เขียวๆอยู่ก็คือมันเพิ่งมี เพราะว่าเราหยุดเก็บไปช่วงนึง
อืม
เราหยุดเพื่อให้ใบเขายาว
อืม
ถ้าใบมันไม่ยาวพอแม่ค้าเขาจะไม่อยากได้ เพราะคำว่าแม่ค้าบางทีอ่ะถ้าไม่ใช่แม่ค้าที่รับไปทำดอกไม้อะค่ะเตยยาวอ่ะแม่ค้าเขาจะไปยัดพุงปลาเราเห็นเขาม้วนๆอ่ะเวลาที่เราไปซื้อปลานิลอ่ะ
อืม อือ อือฮึอ๋อยัดพุงปลา
แล้วบอกว่าอ๋อทำให้หน่อยเดี๋ยวหนูไปเผาอ่ะนั่นแหละที่เขาแบบ
อื
มัดเตยมัดเตยแล้วยัดเขาจะใช้ใบยาวไม่ไม่ใช้ใบสั้นเลย
ม
เพราะว่ามันเอาไปม้วนไม่ได้
อืม
แม่ค้าก็จะไม่เอา
อืม
เพราะฉะนั้นความยาวความสั้นมันมีผล
อืม
ว่าเราไปส่งให้แม่ค้าแบบไหน
อือฮึ
ถ้าลูกค้าเขาแบบเป็นแบบเอาไปใส่พุงปลาอย่างเงี้ยเขาจะไม่เอาสั้น แต่ถ้าเป็นเอาไปทำดอกไม้อย่างนี้ได้
อืม
ถ้าแบบเนี้ยเอาไปทำยัดพุงปลาไม่ได้เลยเขาด่า
อืม อืม มันสั้น
ใช่ค่ะ
แต่ขายดอกไม้ได้
ได้